สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องณภาภัชพระเครื่อง อี พี ที่ ห้าสิบหก นะคะ วันนี้น้องก็มีพระสวยๆมากมายอีกเช่นเคยเลยมาแบ่งปันให้พี่ๆได้รับชมกันเหมือนเดิมเลยนะคะ ที่ราคาพิเศษเลยค่ะพี่ๆค่ะสำหรับ อี พี นี้นะคะ เป็น อี พี ที่ ห้าสิบหก นะคะ ราคาโปรโมชั่นให้เลย ที่รายการละ สองร้อย บาทเท่านั้นนะคะพี่ๆค่ะ ค่าจัดส่งปลายทางจะอยู่ที่ ห้าสิบ บาท แต่ถ้าพี่ๆสะดวกโอนนะคะ จัดส่งให้ฟรีกันเลยนะ ช่องทางการติดต่อยังคงเป็นช่องทางเดิมค่ะพี่ๆจ๋า นี่เลยด้านล่างนี้เลยนะคะ เบอร์เดิมลายเดิมค่ะพี่ๆ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ หก สอง เก้า ห้า สาม สาม เบอร์โทรเบอร์นี้สามารถแอดผ่าน ไอ ดี ไลน์ มาขอรูปภาพเพิ่มเติมหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ หรือพี่ๆจะโทรกันเข้ามาก็ได้นะ ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้เลยฝากพี่ๆที่เข้ามารับชมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องณภาภัชพระเครื่องไว้ด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาค่ะพี่ๆ เดี๋ยวเราไปเริ่มรับชมรายการแรกกันเลยนะพี่ๆนะอ่ะรายการที่หนึ่งนะคะ จะเป็นสมเด็จหลวงพ่อแดงค่ะพี่ๆค่ะ รายการนี้เลย เป็นรายการที่หนึ่งนะพี่นะ สองร้อย บาททุกรายการเป็นโปรโมชั่นพิเศษสำหรับ อี พี นี้เลยนะคะพี่คะชื่นชอบสนใจถูกใจยังไงสามารถโทรกันเข้ามาได้ที่ช่องทางการติดต่อด้านล่างเลยนะพี่ๆนะ นี่เลยสวยๆเลยค่ะพี่คะรายการนี้รายการที่หนึ่งค่ะพี่ๆสวยงามทุกรายการค่ะรับชมพิจารณาดูได้เลยนะ อันนี้เลี่ยมกรอบไปให้อย่างดีอย่างหนาเลยค่ะพี่ๆคะไปกันต่อที่รายการต่อไปจะเป็นรายการที่สองค่ะ จอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะคะพี่ค่ะรายการนี้นะ รายการที่สองเลี่ยมอยู่ในกรอบอย่างสวยงามเลยอ่านี่เลยเป็นเนื้อสวยๆเลยค่ะพี่ขารายการนี้รายการที่สองนะสองร้อยบาทเท่านั้นนะพี่นะค่าจะส่งยังคงเหมือนเดิมค่ะพี่พี่ขาสนใจถูกใจรายการไหนอย่าลืมจำหมายเลขรายการแล้วแจ้งมาให้ชัดเจนด้วยนะพี่นะไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะจะเป็นรายการที่สามค่ะสมเด็จวัดระฆังนะคะพี่พี่ขาเป็นเนื้อเก่าๆสวยๆนะเอ่อ ด้านในเนี่ยจะเป็นสีเนื้อเข้มๆนะคะแล้วก็สีออกขาวๆนวลๆนะพี่นะรายการนี้นะเป็นรายการที่สามนะคะเป็นพระสมเด็จเนื้อสวยๆเลยค่ะพี่จ๋าเรียบอยู่ในกรอบอย่างสวยงามอย่างดีเลยนะพิจารณาดูได้เลยพี่ๆจ๋าชื่นชอบยังไงก็สามารถโทรกันเข้ามาได้เลยนะพี่ๆนะไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะจะเป็นหินหยกวังหน้านะพี่นะสมเด็จวังหน้านะคะ อ่าเป็นหยกวังหน้านะพี่ๆรายการนี้รายการที่สี่ค่ะของหลวงพ่อโตนะคะพี่หารายการนี้นะนี่สวยงามด้านหลังจะเป็นพลอยเป็น พลอยฝังนะคะพี่ขาเนี่ยสวยงามมากๆเลยรายการนี้เป็นรายการที่สี่นะชื่นชอบสนใจยังไงนะคะก็สามารถโทรกันเข้ามาได้เลยนะคะอย่าลืมแจ้งหมายเลขรายการให้ชัดเจนด้วยนะไปกันต่อที่รายการนี้เลยค่ะพี่ๆเหรียญหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ค่ะรายการที่ห้า เป็นเหรียญเก่าๆสวยๆจากพี่ๆจ๋ารายการนี้เลยนะชื่นชอบสนใจถูกใจยังไงก็โทรกันเข้ามาได้ที่ช่องทางการติดต่อด้านล่างเลยจ้ะพี่จ๋าขอรูปภาพเพิ่มเติมได้ที่ ไอ ดี ไลน์ นะพี่ๆนะถ้าอยากดูตรงไหนเพิ่มเติมนะคะสามารถแอด ไอ ดี ไลน์ มาเป็นเพื่อนกับน้องได้เลยนะคะไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะจะเป็นรายการที่หกค่ะพี่ๆ เป็นเต่าหลวงปู่หลิวนะคะพี่ๆนะรายการนี้เลยสวยๆเลยค่ะเป็นรุ่นสุขใจนะพี่นะเลี่ยมอยู่ในกรอบอย่างสวยงามอย่างดีเลยค่ะรายการนี้เป็นรายการที่หกค่ะพี่ๆขานี่สวยๆเลยนะไปกันต่อที่รายการต่อไปจะเป็นรายการที่เจ็ดค่ะพี่ๆเป็นสมเด็จแบกม่านหลวงพ่อกวยนะคะเป็นเนื้อเก่าๆนะคะพี่คะรายการนี้เป็นรายการที่เจ็ดอ่าเป็นเนื้อเป็นพิมพ์เก่าๆแบบนี้เลยนะพี่นะชื่นชอบสนใจยังไงพิจารณาดูได้เลยนี่ด้านหลังจะเป็นยันของหลวงพ่อกวยนะพี่นะนี่สวยงามเลยรายการนี้รายการที่เจ็ดนะคะไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะจะเป็นรายการที่แปดจ้ะพี่ๆจ๋านี่เลยเป็นพระปิดตายันยุ่งนะพี่นะเนื้อเก่าๆสวยๆนะคะรายการนี้นะเป็นรายการที่แปดค่ะพี่ๆชื่นชอบสนใจถูกใจยังไงพี่ๆโทรกันเข้ามาได้เลยที่ช่องทางการติดต่อด้านล่างเลยนะคะไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะจะเป็นรายการที่เก้าค่ะพี่คะเป็นพระลีลานะคะพี่นะรายการนี้นะเป็นเนื้อพิมพ์เก่าๆอะค่ะพี่คะเนี่ยนะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แบบเอ่อไม่ใช่เนื้อผงนะคะพี่ค่ะรายการนี้นะเป็นรายการที่เก้านะคะเป็นเนื้ออะไรน้องไม่แน่ใจนะพี่นะแต่ว่าไม่ใช่เนื้อผงนะคะเป็นหนาๆนะพี่นะรายการนี้นะอ่ะเป็นพระลีลาเก่าๆสวยๆเลยไปกันต่อที่รายการต่อไปเป็นรายการที่สิบค่ะพี่ๆนางพญาอ่านี่เลยรายการนี้นะสองร้อยบาททุกรายการนะคะพี่ๆขาค่าจัดส่งปลายทางห้าสิบบาทถ้าสะดวกโอนจัดส่งให้ฟรีกันเลยนะพี่นะอันนี้จะเป็นนางพญารายการที่สิบนะคะไปกันต่อที่รายการต่อไปจะเป็นรายการที่สิบเอ็ดค่ะพี่ๆขานี่เลยรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะพี่ๆค่ะรายการนี้รายการที่สิบเอ็ดนะจะถักเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนถักเชือกกระเช้าอะค่ะล้อมรอบเลยนะพี่นะอ่านี่เลยค่ะรายการนี้รายการที่สิบเอ็ดสวยๆเลยนะพี่นะชื่นชอบสนใจถูกใจยังไงสามารถโทรกันเข้ามาได้ที่ช่องทางการติดต่อด้านล่างได้เลยจ้ะพี่ๆจ๋าไปกันต่อที่รายการต่อไปเป็นรายการที่สิบสองค่ะพี่ๆค่ะรายการนี้เลยเป็นท้าวเวสสุวรรณนะพี่นะนี่องค์สวยๆเลยนะคะรายการนี้แต่งเครื่องอย่างสวยงามเลยนะพี่นะรายการที่สิบสองค่ะอยู่ในกรอบอย่างสวยอย่างดีเลยถ้าชื่นชอบสนใจถูกใจยังไงพี่ๆโทรกันเข้ามาได้เลยนะคะที่เบอร์โทรติดต่อด้านล่างเลยนะพี่นะอ่าหรือว่าจะแอดผ่าน ไอ ดี ไลน์ มาเป็นเพื่อนกันก่อนก็ได้ค่ะพี่ๆค่ะอยากได้รูปภาพอะไรเพิ่มเติมยังไงก็สามารถพูดคุยกับน้องก่อนได้นะคะไปกันต่อที่รายการต่อไปเป็นพระเลี่ยงลำพูนนะคะรายการนี้เป็นรายการที่สิบสามนะพี่ๆนะสนใจถูกใจยังไงสามารถโทรกันเข้ามาได้เลยจากพี่ๆจ๋าชื่นชอบยังไงก็ติดต่อสอบถามมาได้เลยนะพี่ๆนะรายการนี้รายการที่สิบสามนะคะนี่เป็นเนื้อเก่าๆพิมพ์เก่าๆเลยนะพี่นะพิจารณาดูได้เลยไปกันต่อที่รายการต่อไปจะเป็นรายการที่สิบสี่ค่ะพี่ๆ จะเป็นสมเด็จวัดระฆังนะคะพี่ๆค่ะอันนี้จะเป็นพิมพ์เก่ามากๆเลยนะพี่นะรายการนี้รายการที่สิบสี่นะพี่นะอ่าเป็นพิมพ์เก่าๆแบบนี้เลยค่ะพี่ค่ะเนื้อเก่ามากพี่ๆรายการนี้เลยสองร้อยบาททุกรายการนะพี่นะอันนี้รายการที่สิบสี่หมายเลขที่สิบสี่นะอย่าลืมแจ้ง อี พี แจ้งหมายเลขรายการที่ชื่นชอบมาให้ชัดเจนนะพี่นะไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะพี่ๆจ๋าจะเป็น เอ่อน้ำเต้าดูดซับนะคะพี่ขารายการนี้นะ อ่านี่เลยจะมีนางกวักแล้วก็นี่เลยเป็นแบบนี้เลยค่ะพี่ขารายการนี้เป็นรายการที่สิบห้านะคะพี่ๆสนใจถูกใจยังไงสามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะพี่ๆนะอ่านี่เลย เป็นของหลวงพ่ออะไร เป็นหลวงพ่ออะไรอ่ะพี่ๆนี่มีรูปถ่ายด้วยนะคะเป็นน้ำเต้าแบบนี้เลยไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะพี่ๆจะเป็นรายการที่สิบหกค่ะพี่ๆค่ะรายการนี้เลย อ่าเป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะพี่ขานี่สวยๆเลยนะปีสองสองนะคะพี่ๆขารายการนี้นะอ่าเป็นรายการที่สิบหกนะคะสนใจถูกใจยังไงสามารถโทรกันเข้ามาได้เลยจ้ะพี่ๆจ๋ารายการต่อไปค่ะรายการที่สิบเจ็ดค่ะพี่ๆเป็นจอบเล็กหลวงพ่อเงินเลี่ยมกรอบพลาสติกสวยๆใสๆแบบนี้เลยนะพี่ๆนะเป็นเนื้อเก่าๆค่ะพี่ขามองด้านในจะเป็นเนื้อเก่าๆพิมพ์เก่าๆเลยรายการนี้รายการที่สิบเจ็ดค่ะพี่ๆอ่านี่เลยถ้าชื่นชอบสนใจยังไงพี่โทรกันเข้ามาได้ที่ช่องทางการติดต่อเลยนะคะรายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่สิบแปดเป็นพระซุ้มกอค่ะพี่ๆค่ะเป็นเนื้อผงเงาเงาสวยๆเลยนะคะรายการนี้นะเป็นรายการที่สิบแปดนะพี่ๆนะสนใจถูกใจยังไงก็สามารถพิจารณาดูแล้วโทรกันเข้ามาได้เลยนะพี่ๆนะอ่ะถ้าชื่นชอบยังไงก็อย่าลืมแจ้งหมายเลขมาได้เลยนะคะไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะพี่ๆรายการต่อไปค่ะรายการที่สิบเก้านะคะพี่ๆค่ะเป็นรายการนี้เลยอันนี้น้องไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าอะไรแต่เหมือนจะเป็น เอ่อยักษ์อะไรสักอย่างนะพี่นะน้องไม่แน่ใจไม่จำชื่อไม่ได้นะคะว่าเรียกว่าอะไรนะพี่นะรายการนี้แต่ว่าข้างในเนี่ยเป็นเนื้อเก่าๆเลยนะคะพี่ขาเลี่ยมกรอบไปให้อย่างดีเลยรายการนี้นะคะเป็นรายการที่สิบเก้านะพี่ๆนะนี่ เป็นเนื้อเก่าๆสวยๆอยู่ในกรอบอย่างดีเลยค่ะรายการต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบค่ะสมเด็จหลวงพ่อแพรค่ะพี่ๆค่ะรายการนี้นะนี่เป็นเนื้อสวยๆเลยพี่ๆรายการนี้รายการที่ยี่สิบนะคะพี่จ๋านี่ด้านหลังนะคะสวยงามมากๆเลยอ่าถ้าใครชื่นชอบสนใจยังไงก็สามารถพิจารณาแล้วติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ที่ช่องทางการติดต่อด้านล่างเลยสองร้อยบาททุกรายการเท่านั้นนะพี่ๆนะไปกันต่อที่รายการต่อไปรายการนี้เลยจะเป็นเหรียญพระรุ่งนะคะวัดท่ากระบือนะพี่นะรายการนี้เลี่ยมจับขอบข้างพลาสติกไปให้อย่างสวยงามเลยค่ะพี่ค่ะเป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะพี่นะชื่นชอบสนใจยังไงอย่าลืมแจ้งหมายเลขรายการที่ชื่นชอบและ อี พี มาด้วยนะพี่ๆนะไปกันต่อที่รายการต่อไปจะเป็นรายการที่ยี่สิบสองค่ะ ปิดตาพังพการค่ะพี่ค่ะรายการนี้เลยเป็นเหรียญปิดตาสวยๆค่ะพี่ค่ะนี่อ่าเลี่ยมกรอบอย่างหนาเลยจ้ะพี่จ๋ารายการนี้รายการที่ยี่สิบสองนะชื่นชอบสนใจยังไงนะคะพี่ๆพิจารณาดูได้เลยแล้วติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะพี่นะรายการต่อไปค่ะจะเป็นรายการที่ยี่สิบสามนะพี่นะ อ่ารายการนี้เลยจะเป็นขุนแผนพิมพ์ไข่ผ่านะพี่นะรายการนี้นะเออเป็นหลวงพ่ออะไรน้องไม่แน่ใจนะคะพี่คะเป็นเนื้อเก่าๆนะคะพี่คะรายการนี้รายการที่ยี่สิบสาม สองร้อยบาททุกรายการเท่านั้นเลยค่ะพี่ๆค่ะชื่นชอบยังไงนะติดต่อสอบถามกันเข้ามาดูได้เลยนะคะไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะจะเป็นพระเปิมค่ะพี่ๆค่ะรายการนี้รายการที่ยี่สิบสี่ เนื้อด้านในนะพี่นะสวยงามมากๆเลยเลี่ยมกรอบไปให้อย่างดีเลยนะคะรายการนี้รายการที่ยี่สิบสี่นะชื่นชอบสนใจถูกใจยังไงก็สามารถโทรกันเข้ามาได้ที่ช่องทางการติดต่อนี้เลยนะพี่นะรายการต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบห้าค่ะพระมเหสวนนะคะเลี่ยมกรอบอยู่ในกรอบอย่างหนาอย่างสวยเลยพี่ๆอ่าเนื้อด้านในก็จะเก่าสวยประมาณนี้เลยนะคะตามคลิปเลยค่ะพี่ๆค่ะตรงปกแน่นอนรายการนี้รายการที่ยี่สิบห้านะพี่นะอ่าชื่นชอบยังไงก็พิจารณาดูได้เลยแต่พี่จ๋ารายการต่อไปจะเป็นรายการที่ยี่สิบเจ็ดค่ะ เป็นเหรียญหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีนะพี่นะรายการนี้เลยรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะเป็นเหรียญเก่าๆสวยๆเลยแต่พี่จ๋าปีหนึ่งหนึ่งนะพี่นะอ่านี่สวยงามเลยชื่นชอบยังไงพิจารณาดูได้เลยแล้วติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะพี่นะไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะจะเป็นรายการที่ ยี่สิบเจ็ดนะคะพี่ค่ะ จะเป็นสมเด็จเอ่อ สมเด็จเก้าชั้นสมเด็จอกคุดเก้าชั้นหรือเปล่านะพี่นะน้องไม่แน่ใจเท่าไหร่ถ้าพูดผิดพลาดประการใดไปก็ขออภัยด้วยนะคะอารายการนี้รายการที่ยี่สิบเจ็ดค่ะพี่ๆค่ะชื่นชอบยังไงนะรับชมพิจารณาดูได้เลยนะคะพี่ขาสวยๆทุกรายการเลยนะสองร้อยบาทเท่านั้นค่ะพี่ๆค่ะอ่าไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะรายการที่ยี่สิบแปดจ้ะพี่ๆเป็นเหรียญหลวงพ่อคล้ายนะคะพี่ๆค่ะรายการนี้เลยเลี่ยมไปให้อย่างสวยงามอย่างดีเลยนะนี่เลย อ่าถ้าชื่นชอบสนใจถูกใจยังไงพี่ๆพิจารณาติดต่อสอบถามกันเข้ามาดูได้เลยนะคะรายการนี้รายการที่อ่ายี่สิบแปดนะพี่ๆนะรายการต่อไปจะเป็นรายการที่ยี่สิบเก้าค่ะพี่ๆค่ะ ปิดตาหลวงพ่อทับนะคะพี่ค่ะรายการนี้นะรายการที่ยี่สิบเก้าเนื้อสวยๆเลยจ้ะพี่ๆจ๋าชื่นชอบยังไงนะก็แจ้งหมายเลขรายการแจ้ง อี พี มาให้ชัดเจนนะพี่นะไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะจะเป็นรายการที่สามสิบค่ะ รายการนี้เลยค่ะพี่ค่ะเป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อพระพุทธชินราชนะพี่นะรายการนี้เลยค่ะเป็นเหรียญเก่าๆนะพี่นะพิมพ์เก่าๆเลยค่ะแล้วก็เอ่อเลี่ยมไม้เอ่อเลี่ยมไม้ขอบข้างเนี่ยเป็นเก่าๆเลยนะคะพี่ค่ะรายการนี้รายการที่สามสิบนะพี่ๆชื่นชอบสนใจยังไงพี่ๆติดต่อสอบถามกันเข้ามาดูได้เลยนะคะไปกันต่อที่รายการต่อไปเป็นรายการที่สามสิบเอ็ดค่ะพระซุ้มกอเนื้อสีเข้มสีดำแบบนี้เลยเนื้อเก่าๆพิมพ์เก่าๆเลยนะคะพี่ๆค่ะรายการนี้รายการที่สามสิบเอ็ดนะอ่าชื่นชอบสนใจยังไงพี่ๆติดต่อสอบถามกันเข้ามาดูได้เลยนะคะช่องทางการติดต่อด้านล่างนี้เลยจ้ะพี่ๆจ๋าไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะรายการที่สามสิบสองจ้ะพี่ๆเป็นเหรียญหลวงพ่อเงินนะคะเป็นเหรียญกลมเป็นเหรียญ น่าจะรุ่นเก่าอะนะพี่ๆนะรายการนี้นี่เป็นเหรียญขวัญถุงนะพี่ๆนะอ่ารายการนี้เลยค่ะรายการที่สามสิบสองค่ะพี่เลี่ยมกรอบไปให้อย่างดีอย่างสวยงามเลยนะคะ ไปกันต่อที่รายการนี้เลยค่ะพี่จ๋าเป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อไปวัดกำแพงรายการที่สามสิบสามนะคะ อ่าเป็นพิมพ์เก่าๆเนื้อเก่าๆนะเลี่ยมจับขอบข้างไปให้อย่างสวยงามเลยค่ะพี่จ๋าชื่นชอบสนใจถูกใจยังไงพี่โทรกันเข้ามาได้ที่ช่องทางการติดต่อได้เลยนะคะ รายการต่อไปค่ะพี่ๆค่ะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อจาดค่ะเลี่ยมกรอบอย่างหนาอย่างสวยเลยนะคะรายการนี้นะพี่ๆนะเป็นรายการที่สามสิบสี่นะคะพี่ๆจ๋านี่สวยงามเลยชื่นชอบสนใจถูกใจยังไงก็พิจารณาดูได้เลยแล้วโทรกันเข้ามาได้เลยนะพี่ๆนะไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะเป็นเหรียญแม่ชีบุญเรือนค่ะรายการนี้รายการที่สามสิบห้าเป็นเหรียญเก่าๆสวยๆทั้งนั้นเลยนะพี่นะชื่นชอบสนใจถูกใจยังไงโทรกันเข้ามาได้ที่ช่องทางการติดต่อของน้องได้เลยนะคะไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะจะเป็นรายการที่สามสิบหกค่ะพี่ๆค่ะ เป็นเหรียญกลมเป็นเหรียญพระพุทธชินราชปีหกสิบนะคะพี่ๆค่ะนี่สวยงามมากๆเลยนะพี่นะอ่าด้านหลังจะเป็นพระนาคปกนะคะพี่ค่ะรายการนี้สวยๆเลย สวยงามมากเลยนะคะพี่ขาสวยงามทุกรายการเลยรายการนี้เป็นรายการที่เอ่อสามสิบหกนะคะรายการต่อไปค่ะรายการที่สามสิบเจ็ดค่ะพี่ๆเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะพี่ๆนะ เก่าๆสวยๆเลยจ้ะพี่จ๋าเลี่ยมกรอบไปให้อย่างดีเลยด้านหลังเป็นหลวงปู่ทิมนะพี่นะนี่เลยรายการนี้รายการที่สามสิบเจ็ดค่ะไปกันต่อที่รายการต่อไปจะเป็นรายการที่สามสิบแปดค่ะพี่ๆรูปถ่ายหลวงปู่ทิมนะพี่นะอ่ารายการนี้เลี่ยมจับขอบไปให้อย่างสวยงามเลยนะคะรายการนี้เลยสวยงามมากๆไปกันต่อที่รายการต่อไปจะเป็นรายการที่สามสิบเก้านะคะพี่ๆขาหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ค่ะเป็นเนื้อเก่าๆพิมพ์เก่าๆเลยนะพี่นะอ่านี่สวยงามมากๆเลยรายการนี้นะคะรายการที่สามสิบเก้าจ้ะพี่จ๋า รับชมพิจารณาดูชื่นชอบอย่างไรโทรกันเข้ามาได้เลยนะรายการต่อไปเป็นรายการที่สี่สิบค่ะพี่ๆอ่าเป็นรายการนี้เลยอันนี้น่าจะเป็นพระ รูปหล่อพระพุทธหรือเปล่านะพี่นะน้องไม่แน่ใจนะคะ ว่าเป็นหลวงพ่อหรือว่าเขาเรียกว่าหลวงพ่ออะไรนะพี่นะเป็นรายการที่สี่สิบพี่ๆแจ้งเป็นหมายเลขรายการมาได้เลยนะคะ รายการนี้รายการที่สี่สิบนะพี่ๆนะสนใจถูกใจยังไงโทรกันเข้ามาได้เลยพี่ๆจ๋าไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะรูปหล่อหลวงพ่อเงินเลี่ยมอยู่ในกรอบสวยๆเลยค่ะพี่ๆรายการที่สี่สิบเอ็ดนะคะ สวยงามมากๆเลยพี่ๆจ๋ารับชมพิจารณาดูได้เลยชื่นชอบยังไงก็สามารถโทรกันเข้ามาเลยนะรายการต่อไปค่ะรายการที่สี่สิบสองค่ะเป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อ หลวงพ่อเงินหรือเปล่านะพี่เดี๋ยวน้องดูอีกที จะเป็นหลวงพ่อน้อยนะคะขออภัยค่ะพี่ขารายการนี้เป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อน้อยนะพี่นะเป็นรายการที่สี่สิบสองนะจ๊ะพี่จ๋าในด้านหลังจะเป็นยันนะรายการต่อไปจะเป็นเหรียญโชคดีของหลวงพ่อเกษมเขมโกนะพี่นะเป็นเหรียญสะสมสวยๆอย่างนี้เลยรายการนี้รายการที่สี่สิบสามนะคะชื่นชอบถูกใจยังไงก็สามารถโทรกันเข้ามาได้เลยนะพี่ๆนะไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะรายการที่สี่สิบสี่ค่ะพี่ค่ะเป็นเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าเหรียญเก่าๆเลยค่ะพี่รายการนี้รายการที่สี่สิบสี่นะพี่นะเป็นเหรียญเก่าเหรียญสวยอย่างนี้เลยพี่ๆจ๋าถ้าใครกำลังตามหาชื่นชอบยังไงติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะพี่ๆนะรายการนี้รายการที่สี่สิบสี่นะคะรายการต่อไปเป็นเหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญค่ะรายการที่สี่สิบห้าค่ะพี่ๆนี่เหรียญสวยๆเลย ชื่นชอบสนใจถูกใจยังไงพี่ๆโทรกันเข้ามาได้เลยนะรายการนี้รายการที่สี่สิบห้านะคะอ่าสวยๆเลยนะพี่ๆนะไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะอันนี้จะเป็นปิดตาเก่าๆน้องไม่ทราบหลวงพ่อไม่ทราบที่นะพี่ๆนะเป็นรายการที่สี่สิบหกนะคะสามารถแจ้งเป็นหมายเลขรายการมาได้เลยแต่พี่ๆจ๋าน้องไม่ทราบจริงๆก็ขออภัยนะพี่ๆนะอ่าแต่ว่าเป็นเนื้อเก่าๆเลยค่ะพี่ค่ะรายการนี้รายการที่สี่สิบหกนะคะไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะจะเป็นรายการที่สี่สิบเจ็ดค่ะพี่ๆอ่ารายการต่อไปค่ะพี่เป็นรายการที่สี่สิบเจ็ดนะคะพี่เป็นปิดตาหลวงพ่อทับนะคะพี่ค่ะรายการนี้นะอ่าเป็นปิดตาสวยๆเลยจ้ะพี่จ๋ารายการนี้รายการที่สี่สิบเจ็ดจ้ะพี่ชื่นชอบ เป็นเนื้อเก่าๆสวยๆเลยนะพี่นะรายการนี้นะคะรายการที่สี่สิบเจ็ดนะพี่ๆสองร้อยบาททุกรายการเลยชื่นชอบสนใจถูกใจยังไงก็สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะรายการต่อไปเป็นรายการที่สี่สิบแปดค่ะพี่ๆอ่าเป็นหลวงปู่สุขนะคะพี่ค่ะรายการนี้นะนี่เลยเป็นเนื้อเก่าๆพิมพ์เก่าๆสวยๆเลยจ้ะพี่จ๋าเลี่ยมจับขอบข้างไปให้ด้วยสวยงามมากๆเลยรายการนี้นะเป็นรายการที่สี่สิบแปดค่ะพี่ค่ะรายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่สี่สิบเก้าพี่เป็นนางพญาอกนูนค่ะพี่ขาเนื้อสวยๆเก่าๆแบบนี้เลยค่ะรายการนี้รายการที่สี่สิบเก้านะชื่นชอบสนใจถูกใจยังไงพี่ๆโทรกันเข้ามาได้ที่ช่องทางการติดต่อด้านล่างนี้เลยนะคะอ่าเป็นเนื้อเก่าๆสวยๆเลยพี่ๆพิจารณาดูได้เลยนะรายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่ห้าสิบค่ะพี่ๆจ๋าจะเป็นตะกรุดจะเป็นตะกรุดหลวงปู่สุขนะหรือเปล่าพี่ๆเดี๋ยวขอ น่าจะเป็นตะกรุดหลวงปู่ศุขนะน้องไม่ค่อยแน่ใจนะคะ รายการนี้รายการที่ห้าสิบนะพี่นะ ถ้าพี่ๆท่านไหนทราบหรือชื่นชอบถูกใจยังไงก็สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ ไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะพี่ๆจ๋าเป็นรายการที่ห้าสิบเอ็ดค่ะพี่ๆรูปหล่อหลวงพ่อกวยค่ะ ไปพร้อมพระปิดตานะคะ พี่ค่ะไปเป็นชุดเลยนะพี่นะรายการนี้รายการที่ห้าสิบเอ็ดนะคะพี่ๆค่ะสวยงามมากๆเลยนะพี่นะนี่ เป็นของหลวงพ่อกวยนะคะพี่จ๋าไปเป็นชุดเป็นเซตอย่างนี้เลย รายการต่อไปค่ะ รายการที่ห้าสิบสองค่ะพี่เป็นนางพญาเข่าตรงนะพี่นะอ่าสวยๆเลยค่ะพี่ขาเนื้อสวยๆพิมพ์สวยๆเลย รายการนี้รายการที่ห้าสิบสองสนใจถูกใจชื่นชอบยังไงสามารถโทรเข้ามาได้ที่ช่องทางการติดต่อด้านล่างนี้เลยนะคะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นยี่สิบห้าศตวรรษนะพี่นะเป็นเนื้อสวยๆเลยค่ะ รายการนี้รายการที่ห้าสิบสามนะจ๊ะพี่ๆจ๋าเลี่ยมอยู่ในกรอบอย่างสวยงามเลยนะพี่นะอ่านี้จะเป็นด้านหลังค่ะสวยงามทุกรายการเลยพี่ๆรับชมพิจารณาดูได้เลย ไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะจะเป็นพระปิดตาเก่าไม่ทราบที่นะพี่นะรายการนี้รายการที่ห้าสิบสี่นี่เป็นเนื้อเก่าๆสวยๆเลยนะพี่รับชมพิจารณาดูได้เลย ชื่นชอบสนใจถูกใจยังไงก็โทรกันเข้ามาได้ที่ช่องทางการติดต่อได้เลยนะคะ ไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะจะเป็นรายการที่ อ่าห้าสิบห้านะคะพี่ๆจ๋า รายการนี้เลยค่ะ รายการที่ห้าสิบห้านะคะ เป็นพระนาคปกเนื้อเก่าๆหลังยันนะพี่นะรายการนี้เลยอ่านี่เลี่ยมอยู่ในกรอบอย่างสวยงามอย่างดีเลยนะพี่นะชื่นชอบสนใจถูกใจยังไงพี่ๆโทรกันเข้ามาได้ที่ช่องทางการติดต่อได้เลยนะคะ พิจารณาดูก่อนนะพี่นะน้องขอคนรับจริงไม่ปิดเล่นนะพี่นะสั่งของแล้วรับของกันด้วยนะจ๊ะพี่จ๋ารายการต่อไปเป็นรายการที่ห้าสิบหกค่ะพี่ๆเป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมจ้ะพี่พี่จ๋านี่เลยเป็นเก่าๆสวยๆเลยนะ รายการนี้รายการที่ห้าสิบหกนะคะชื่นชอบสนใจถูกใจยังไงพี่ๆโทรกันเข้ามาได้ที่ช่องทางการติดต่อได้เลยนะคะ ไปกันต่อที่รายการต่อไป จะเป็นรายการที่ห้าสิบเจ็ดนะคะพี่ๆขาเป็นรายการนี้เลยนะ เป็นเหรียญทรงผนวดของรัชกาลที่เก้านะคะพี่ๆค่ะรายการนี้นะเป็นเหรียญสวยๆเลยนะจ๊ะพี่จ๋าอ่ารายการนี้รายการที่ห้าสิบเจ็ดนะพี่นะสวยงามมากๆเลยนี่จะเป็นด้านหลังค่ะพี่ๆสวยๆเลยนะพี่นะรับชมพิจารณาดูได้เลยชื่นชอบยังไงติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ ไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะจะเป็นรายการที่ห้าสิบแปดค่ะพี่ๆขานี้เลย เป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยนะพี่นะเป็นเหรียญเก่าๆสวยๆเลยค่ะพี่จ๋ารายการนี้นะเป็นรายการที่ห้าสิบแปดนะคะพี่ขาสนใจยังไงพี่ๆติดต่อมาได้ที่ช่องทางการติดต่อด้านล่างนี้เลยนะพี่นะไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะจะเป็นรายการที่ห้าสิบเก้าค่ะพี่ๆอ่านี่จะเป็นสมเด็จเป็นเนื้อเก่าๆนะพี่นะรายการนี้นะเนี่ยเก่าๆสวยๆเลยค่ะพี่ค่ะรายการนี้รายการที่ห้าสิบเก้านะคะ นี่เลยสวยๆเลยนะพี่นะเดี๋ยวไปกันต่อที่รายการต่อไปนะคะ ไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะพี่ๆค่ะจะเป็นรายการที่หกสิบนะพี่ๆเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ รายการนี้เลยองค์สวยๆเก่าๆสวยๆเลยจ้ะพี่ๆจ๋านี่นะพี่ๆรับชมพิจารณาดูได้เลยชื่นชอบสนใจถูกใจยังไงพี่ๆโทรกันเข้ามาได้นะคะ ช่องทางการติดต่อด้านล่างนี้เลยจ้ะพี่ๆจ๋ารายการนี้รายการที่หกสิบนะพี่นะ ไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะจะเป็นรายการที่หกสิบเอ็ดนะคะปิดตาหลวงปู่เอี่ยมถักเชือกลงรักค่ะพี่ขารายการนี้นะรายการที่หกสิบเอ็ดเก่าๆสวยๆเลยจ้ะพี่จ๋าถ้าชื่นชอบสนใจถูกใจยังไงนะคะ ก็แจ้ง อี พี แจ้งหมายเลขรายการแล้วโทรกันเข้ามาได้เลยที่เบอร์โทรด้านล่างเลยนะคะ รายการต่อไป จะเป็นรูปหล่อเอ่อพระฤาษีนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่หกสิบสองนะพี่นะชื่นชอบยังไงก็สามารถพิจารณาดูก่อนได้เลยแต่พี่จ๋าชอบแล้วก็ค่อยเอ่อปิดกันเข้ามานะพี่ๆนะอ่ะไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะจะเป็นรายการที่หกสิบสามนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อจาดนะคะ เป็นเหรียญเก่าๆเลยพี่ๆเลี่ยมอยู่ในกรอบพลาสติกใสๆนะพี่นะรายการนี้รายการที่หกสิบสามค่ะพี่ๆค่ะนี่เลยนะ อันนี้จะเป็นด้านหลังค่ะ ถ้าชื่นชอบสนใจยังไงพี่ๆติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลย ที่ช่องทางการติดต่อด้านล่างได้เลยนะคะ ไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะพี่ๆจ๋าเป็นรายการที่หกสิบสี่ค่ะ เป็นปิดตาเนื้อเก่าๆนะพี่นะด้านหลังจะเป็นยัน ยันรอบเลยนะพี่นะรายการนี้รายการที่หกสิบสี่สนใจถูกใจยังไงพี่ๆโทรกันเข้ามาได้ที่ช่องทางการติดต่อได้เลยนะคะ รายการต่อไปค่ะเป็นเหรียญหลวงพ่ออี่วัดสัตหีบรายการที่หกสิบห้าค่ะพี่ๆขานี่เลยเหรียญสวยๆค่ะพี่ๆขาสวยทุกรายการเลยสองร้อยบาททุกรายการเท่านั้นค่าจัดส่งปลายทางห้าสิบบาทแต่ถ้าพี่ๆโอนนะคะก็จะส่งฟรีให้นะพี่ๆนะรายการต่อไปค่ะจะเป็นรายการที่หกสิบ หกสิบหกนะคะพี่ๆขานี่เลยเป็นเหรียญ หลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะคะ รายการนี้นะเป็นรายการที่หกสิบหกนะคะ รายการนี้เลยสวยๆเลยจ้ะพี่จ๋าชื่นชอบสนใจถูกใจยังไงพี่โทรกันเข้ามาได้เลยนะคะ ไปกันต่อที่รายการต่อไปจะเป็นรายการที่หกสิบเจ็ดค่ะ อ่าเป็นเหรียญฉลุหลวงพ่อโสธรปีหกศูนย์นะคะเก่าๆเลยจ้ะพี่จ๋ารายการนี้นะเป็นรายการที่หกสิบเจ็ดนะพี่นะถูกใจสนใจยังไงก็โทรกันเข้ามาได้เลยที่ช่องทางการติดต่อด้านล่างเลยจ้ะพี่จ๋าไปกันต่อที่รายการที่หกสิบแปดเป็นปิดตาจัมโบ้หลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีเลี่ยมอยู่ในกรอบอย่างดีอย่างสวยงามเลยค่ะพี่ขารายการนี้รายการที่หกสิบแปดนะแจ้งเป็นหมายเลขรายการมาได้เลยนะคะอย่าลืมแจ้ง อี พี ด้วยนะพี่นะไปกันต่อที่รายการต่อไป รายการที่หกสิบเก้าค่ะพี่พี่ค่ะสมเด็จอ่าสมเด็จหลวงปู่ทวด วัดพระโคนะคะพี่ขารายการนี้นะเป็นหลวงปู่ทวดนะคะ อยู่ในกล่องตลับอย่างนี้เลยนะพี่นะ เนื้อเก่าๆสวยๆเลยจ้ะพี่จ๋ารายการนี้รายการที่หกสิบเก้าไปพร้อมกล่องตลับนะคะ รายการสุดท้ายเป็นรายการต่อไปเป็นรายการสุดท้ายของ อี พี นี้นะคะพี่ขาเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเกษมเขมโกไปพร้อมกล่องตลับตามนี้เลยนะพี่ๆนะเดี๋ยวเอาด้านในให้รับชมนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่เจ็ดสิบรายการสุดท้ายนะพี่ๆนะ นี่เลยอ่ะ สวยๆนะพี่นะถ้าชื่นชอบสนใจยังไงก็สามารถโทรกันเข้ามาได้นะคะ ขอเป็นรูปภาพเพิ่มเติมได้นะพี่ๆนะอ่านี่เลยรายการนี้รายการที่เจ็ดสิบรายการสุดท้าย สนใจถูกใจยังไงก็นี่เลยช่องทางการติดต่อช่องทางเดิมเลย ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ หก สอง เก้า ห้า สาม สาม พี่ๆสามารถโทรกันเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมหรือขอรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ฝากพี่ๆที่เข้ามารับชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องณภาภัชพระเครื่องไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้านะคะ สวัสดีค่ะ